ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องนุ้ยทีวีนะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับผมนุ้ยนะครับผม วันนี้เฮากับสิพากันมา ซีเบสครับผมพี่น้อง ผมมีหยัง มีโควิดมาอยู่น้ำหวยน้ำหนองครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ข้างล่างเฮ็ดหยังนะข้างล่างนะ สวัสดีครับผมพี่ช้างน้อยครับสวัสดีครับผม
ดีครับ
วันนี้เข้ามาเฮ็ดหยังวันนี้
มาหว่านแห
<laughs> ตลกแล้ว
ได้พอดี
มื้อนี้เฮาก็สิมาซีเบสครับผมเบิ่งไอ้ช้างน้อยครับผมเพิ่นกำลังสิข้ามน้ำครับผมสิรอดหรือบ่รอดครับผม เมืองจันทน์มีใช่ครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เกือบลมหัวแตก
ตอนนี้ไอ้ช้างน้อยก็กำลังย่างไปแล้วผมสิรอดหรือบ่รอดครับผมขี้ไข่น้ำก็หลายหลาย มื้อนี้เฮาก็อยู่เขื่อนครับผม เบิ่งบรรยากาศครับผมพี่น้อง อยู่เขื่อนบ้านหินขันครับผม สิมานบ่มื้อนี้สิได้จักโต มื้อนี้ก็แดดแดดเอามากับทรงผมใหม่ครับผม แดดขนาด ตอนนี้ผมก็อยู่ทั้งสะพานครับสะพานก็หักแล้ว จักสิเป็นจังได สิได้บ่ สิได้จักโตตอนนี้ไอ้ช้างเฮาก็ เป็นซีดลงไปแล้ว เป่าครับผม โอ้โหเซลฟี่อีกว่าธรรมดาอีหลีวะ สุดยอด พี่ช้างน้อยครับผม มีแอคเซนกล่องพร้อมเนี่ยเอาไหมมึงดู น้ำก็ไหลพอดีครับ ไหลพอดีสิเบ็ดแดดแดดเบิกตะเวนครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมนี่ครับพี่น้องตะเวนโอ้ย แดดขนาด เดี๋ยวเป็นยังไงกะ สิได้หรือบ่ได้กะถ้ารับส้มนะครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกผมนี่นะครับผม บ่ได้ปลากินบักลำไยแทนมาเนี่ย
ส่งซื้อบ่ได้ครับไก่
มาหาปลาไม่ถามหาไก่เลยนี่
ปลาบ่ได้กินไก่เฮือนโตหั่นเลยหมอ
<laughs>
<laughs> มีหยังเอาเบิด ได้ปลาอะไรบ้าง
เป็นได เป็นไดคือดึงยองๆแงกๆเถอะเดี๋ยวนี้
เห็นแต่มันต่อด้วยกินเราวะ
เป็นไงคือดึงยองๆแงกๆเถอะจานต่อ
ทึก
เสียนต่อถือแล้ววะสั้นดึงแล้วดึงแล้ว เอาพี่น้องเข้าถ่ายรุ่นครับผม
ได้แหละ
จังหวะนี้หลุด
อุ้ยรุดเลย อุ้ยรุดว่ะ
เที่ยวหลุด
โอ้
ได้แตีเหยื่อขึ้นมาครับผมพี่น้อง
รุดเลยว่ะ
หลุดว่าสันเสี้ยนตัว <laughs> รอบหนาวไหม
ไปกินหมักเบ็ด
เป็นยังไงทางนั้น ทางนั้นคือมีเสมอยแท้ ของเราคือดึตึงคักแท้
แล้วคือไปทางเลย
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ พี่น้องทางบ้านเฮาเพิ่นกะมาฝังซาครับผม หมดปุ่มอยู่ผม หมานมาเนาะ เพิ่นพายเรือมาฝังซา มาแต่งถึงผม โอ้กำลังกินปมไว้ เดี๋ยวถาเพิ่นลงมาตึกก่อนเด้อครับผมพี่น้องผมจังสิถ่ายให้เบิ่งนะครับผม
ปลายังไงนะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับผมได้แล้วหนึ่งตัวครับผมดูขนาดไซส์ปลาครับผม แทบจะมองไม่เห็นเลย โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ดูทีมงานครับผม พี่ช้างน้อยครับผม
ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> ผมไปเล็กนะครับบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม